สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำรูปภาพเคลื่อนไหวนะครับอย่างแรกให้คุณมีนี่ครับ แล้วก็ที่อัดคลิปครับ เดี๋ยวผมโหลดอันนี้มาแล้วโหลดคลิปไปแล้ว หรือว่าเดี๋ยวคุณโหลดอะไรก็ได้ นี่ครับผมโหลดคลิปอันนี้มาแล้ว นี่ครับ รูป พี่กูแล้วครับ โอเค เราจะมาทำกัน นี่ครับ ให้คุณกดเดี๋ยว ผมแก้ไปก่อน ผมมารูปภาพนี้ก่อน วิธีทำง่ายๆนะครับ ให้คุณให้เข้าอันนี้ก่อนครับ ให้ ตอนแรกให้คุณอัด อะไรไม่ใช่ดิ ให้ดู โหลดคลิปซะก่อนถึงจะเอาคลิปนี้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามี แบบมีเสียงก็ มันจะมีเสียงให้นะครับ โอเคนะครับ ก็รอ ก็รอมันก็รอ ตอนแรกมันจะขึ้นหนักมาก่อนแล้วครับ โอเค โอเค ถ้าได้แล้วให้คุณกดอันที่สองครับ ให้สมมติมันจะเป็นอย่างนี้ให้ให้คุณกดหมดเลยครับ แล้วก็เข้าอันที่สองเลยครับ นี่ครับ มันได้ได้อย่างนี้ครับให้คุณกดตรงนี้ อันน่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย